ออกมาเป็นเพลงช้าๆเป็นเพลงที่ มีกีตาร์ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ พูดถึงความรู้สึกที่ว่าเธอจะยังไงไม่รู้แหละ แต่เท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับ ถ้าใครเคยฟังช่วยกันร้องเลยนะ คุณแคนเคยฟังไหมคุณแคน ช่วยร้องได้นะครับ
เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มานานแล้ว ฉันมันเป็นคนแบบนี้เท่าที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะ ตัวฉันมันงอเกินไป เจ็บแค่ไหน งมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม
ชอบไหม
ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก
น่ารักมาก
ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร วันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ
เหมือนเหนื่อยอะ มา พร้อมๆกันดังๆเลย
จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย วันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
I love you. Yeah ขอบคุณมากครับผม ชอบไหมครับ ชอบไหมครับชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดกันได้นะฮะตอนนี้ก็ยังดาวน์โหลดได้อยู่นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็จะบอกว่าเมื่อคืนก็ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตกับ พี่ๆอีกทั้ง 5 ท่านก็คือคอนเสิร์ต Stage Fighter นะครับผมจะมีพี่อัมสวรักษ์นะฮะพี่ป๊อปปองกูลพี่เบนชลาทิศนะฮะพี่เจนนิเฟอร์คิมพี่แก้วพิชญานีซึ่งแต่ละคนนี่คือแบบ เนี่ยร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแบบสภาพเป็นอย่างนี้ฮะวันนี้ก็มีอาการป่วยเล็กน้อยขออภัยทุกคนด้วยที่อาจจะมีเสียงแหบเสียงแห้งบ้างแต่ว่า วันนี้ก็เพื่อทุกคนนะฮะขอให้ทุกคนได้ มีความสุขผมก็ดีใจแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ มาถึงเพลงสุดท้ายของผมใน part เดี่ยวนะครับผมเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในละครเรื่องเพื่อเธอ